ปฏิบัติธรรมแล้วยังมีความรักได้ไหมถามปฏิบัติธรรมแล้วยังมีความรักได้ไหมได้แต่ต้องปฏิบัติกันเป็นจริงๆทั้งคู่จะยิ่งรู้ว่ารักที่รุนแรงทั้งความรู้สึกทางกายและทางใจเป็นอย่างไรสําคัญคือ แต่และฝ่ายไม่เป็นกันจริงกับแค่ถือศีลห้าก็ไม่เข้าใจแล้วว่าถืออย่างไรถือไปทำไมอย่าพูดถึงนั่งสมาธิเอาสมาธิมาเจริญปัญญากันเมื่อทั้งคู่รู้จักอริยสัจสี่จริงๆเข้าใจว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องทุกข์และการดับทุกข์เห็นซึ้งว่าจะปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไรต่างฝ่ายต่างเป็นกำลังของกันและกันเมื่ออีกฝ่ายอ่อนแรงลงฝ่ายหนึ่งขี้เกียจ อีกฝ่ายก็เตือนให้ขยันตั้งสติตั้งสมาธิฝ่ายหนึ่งเผลอทำผิดอีกฝ่ายก็สะกิดให้ระลึกได้ว่าอย่างนี้เซแล้วต้องส่งตัวใหม่แล้วการดึงกันปฏิบัติธรรมนั้นเป็นการสร้างแรงดึงดูดที่เหนือแรงดึงดูดด้วยกรรมร่วมชนิดอื่นใดทั้งสิ้นทั้งปวงเป็นตัวสร้างความนับถือกันและการอย่างสูง เป็นตัวสร้างความสมานฉันท์กลมเกลียวที่แนบแน่นลึกลงไปถึงส่วนลึกที่สุดของจิตใจแค่คู่ที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรร่วมกันช่วยเหลือคนและสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากเป็นนิดก็ประจักษ์แล้วว่าความดีที่ทำร่วมกันเป็นสิ่งลึกลับเป็นเชือกร้อยรัดที่เหนียวแน่นสร้างความรู้สึกประลึกถึงกันในทางดีงาม เห็นอีกฝ่ายแล้วเกิดความอ่อนโยนในใจแต่คู่ที่ทำบุญในระดับตั้งใจถือศีลร่วมกันปวารณาตัวให้อีกฝ่ายตักเตือนได้เมื่อเห็นตนเขว ấy, ท้ทำท่าจะด่างพร้อยจะยิ่งเกิดความคิดถึงความผูกพันลึกซึ้งยิ่งกว่าคู่ที่แค่ทำบุญใส่บาตรร่วมกันไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยเท่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถสอนอีกฝ่ายให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ สร้างตัวรู้ขึ้นมาได้หรือเป็นสมาธิด้วยกันทั้งคู่มาก่อนเข้าที่ภาวนานั่งสมาธิร่วมกันเสมอจะเข้าใจความรักฉันหญิงชายอีกแบบที่ประหลาดมากแค่อยู่ใกล้กันเฉยๆโดยไม่ต้องทำอะไรก็เหมือนเป็นแรงเสริมให้อีกฝ่ายเป็นสุขได้อย่างน่าแปลกใจยิ่งหากแต่ละฝ่ายรู้จักคิดรู้จักพูดจา ก็จะมีมิติของสัมพันธภาพที่หลากหลายเวลาหนึ่งอาจคุยกันได้มากมายสารพัดเรื่องอีกเวลาหนึ่งอาจรู้จักการอยู่ร่วมกันเงียบๆเ,เพื่อฟังเสียงของใจแต่ละฝ่ายเมื่อคิดอะไรก็เหมือนจะรู้กันเมื่อขยับนิดหนึ่งก็เหมือนเดาถูกว่าจะทำอะไร มีคู่รักนักเขียนฝรั่งที่เข้าใจเรื่องการทำสมาธิร่วมกันเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องทำนองนี้ออกมาเป็นคุ้งเป็นแควรเรื่องก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายคนที่อยู่คู่กันนั้นเป็นแรงทำลายแรงที่กดให้ใจอีกฝ่ายตกต่ำก็ได้หรือจะเป็นแรงเสริมกันให้รู้สึกสูงส่งให้เกิดความสุขก็ได้ยิ่งมีกำลังจิตมากเท่าไหร่ก็ยิ่งให้ผลบวกลบมากขึ้นเท่านั้น ทีนี้ถ้าทำสมาธิถึงระดับที่มีกําลังแรงแถมลากจูงกันไปดีนอกจากเสริมกันในทางบวกแล้วยังสื่อใจถึงกันได้เพราะคลื่นจิตใต้สำนึกและเหนือสำนึกสารกันในที่ใกล้บ่อยๆนั่นเองจึงไม่น่าแปลกใจถ้าฝ่ายหนึ่งพบเรื่องน่าย,ยินดีมากอีกฝ่ายที่อยู่ไกลออกไปก็สามารถสำเนียกถนัดถ้ามองในมุมของผู้ที่ต้องการพ้นทุกจากสังสารวัฏจริงๆ การอยู่ร่วมกันและปฏิบัติธรรมร่วมกันก็มีผลเสียร้ายกาจอยู่อย่างนั่นคือถ้าปฏิบัติไปไม่ถึงขั้นปลดขอเกี่ยวให้จิตแยกจากอุปาทานได้แล้วจะมีความติดเนื้อติดใจกันชนิดแยกจากกันไม่ได้เมื่อเย็นร่วมกันถึงที่สุดก็ร้อนแรงตามคันลองโลกด้วยกันที่สุดเช่นกันจะสลับขั้วร้อนเย็นเป็นช่วงเป็นพักเหมือนพายเรือในอ่างหนีไปไหนไม่รอด เสียเวลาในช่วงก่อนแก่ตัวไปกับวิถีโลกเป็นสิบสิบปีหรืออาจชวนกันอธิษฐานขอไปนิพพานกันในชาติอื่นไปเลยในมุมมองของผู้เห็นรูปนามเป็นทุกข์การอยู่ตัวคนเดียวปฏิบัติธรรมโดยลำพังเที่ยวไปอย่างสันโดษเอกานับเป็นความสุขอันประเสริฐแท้แต่เมื่อยังคล้องอยู่ยังสงสัยอยู่ ยังอยากในรถอยู่จะเรียนรู้ชีวิตคู่ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ตั้งใจไว้ดีๆมองหน้าคู่รักเราและอธิษฐานไว้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วจะมีทุกใดปรากฏก็ขอใช้เป็นบทเรียนผลักดันให้ปรารถนาดับทุกข์จนสนิทเมื่ออยู่ร่วมกันจริงๆแล้วเกิดเหตุการณ์เลวร้ายหรือพลาดพลั้งตกทุกข์สาหัสป,ประการใดจะได้มีภาคหนึ่งระลึกว่า เราเคยเตรียมใจรับเรื่องนี้มาก่อนจะใช้ทุกนี้เป็นบทเรียนไปนิพพานและพยายามแก้ปัญหาด้วยน้ำใจเมตตาปรารถนาเกื้อกูลกันไม่แก้ปัญหาด้วยการเพิ่มปัญหาการได้คู่ครองที่ประเสริฐดึงกันไปดีนั้นยากแสนยากแต่ถ้าหาได้ก็ควรหาอย่ายึดถือกันที่หน้าตา เพราะหน้าที่ฉาบบางความเลวไว้นั้นนานไปเหม็นได้แต่ใบหน้าเรียบสงบที่อาบด้วยความดีงามนั้นหอมหวนไม่เปลี่ยนแปลงเลย